Toyota bZ four X นะครับทั้งรุ่น Front Wheel Drive แล้วก็ All Wheel Drive นะครับคือการเซ็ตช่วงล่างมาแบบไม่มีอาการโยนหรืออาการย้วยเลยนะครับโครงสร้างของ bZ four X เนี่ยเป็นไฟฟ้าตั้งแต่กำเนิดเลย ไม่มีการ sharing ตัวโครงสร้างกับรถรุ่นใดหรือว่าแบรนด์ใดทั้งสิ้นนะครับสร้างขึ้นมาบนพื้นฐาน e-TNGA นะครับเป็นโครงสร้างไฟฟ้าที่สร้างมาเนี่ยโอ้โหเนียนจริงๆนะครับความกว้างความยาวครับประมาณ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม ความสูงเนี่ยเตี้ยกว่า เอ็กซ์ สาม เล็กน้อยนะครับอันนี้ใน bZ four X เองนะครับมีการปรับตัวมอเตอร์นะครับให้สอดคล้องไปกับพื้นที่นะครับแล้วก็ถนนของเมืองไทยด้วยนะตัวรถเนี่ยสามารถลุยน้ำได้สูงถึง ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับการออกแบบภายในของเขาอะมันจะมีมิตินะครับมี layer มีส่วนเว้าส่วนโค้งต่างๆเนี่ยอารมณ์เหมือนเราอยู่ในถ้ำอะ sense ของความเป็นธรรมชาติภายในตัวรถเนี่ยสูงมากๆนะครับรวมถึงวัสดุที่เขาใช้เน้นไปในทิศทางที่ทนทานนะครับแล้วก็เหมาะสมกับอุณหภูมิอากาศบ้านเรามากๆสำหรับราคาของ bZ four X รุ่น Long Range Front Wheel Drive นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วน bZ four X Long Range รุ่น All Wheel Drive นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนประกันของตัวรถเนี่ยถือว่าไม่แพงเลยนะครับราคาดีมากๆนะครับลองไปขับกันดูสิว่ารับรองว่าติดใจแน่นอนครับ